สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Two Wheel Base ช่องสำหรับคนรักรถ 2 ล้อที่อยากรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นสเปค รีวิวราคาความรู้สึกในการขี่และบรรยากาศการใช้งานจริงวันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปพบกับหนึ่งในรถคลาสสิกโมเดิร์นที่ได้รับความนิยมอย่างมากทั้งในไทยและทั่วโลก กับ Royal Enfield Interceptor 650 รถที่หลายคนบอกว่าเป็นของมันต้องมี ดีไซน์สุดคลาสสิกขี่ง่ายนิ่งเครื่อง 650 ที่feeling ดีสุดๆ และราคาที่จับต้องได้สำหรับสายคลาสสิกตัวจริง วันนี้เราจะเล่าแบบเจาะลึกมากๆ ทั้งเรื่องดีไซน์เครื่องยนต์feeling การขี่ความประหยัดความคุ้มค่าข้อดีข้อสังเกตและราคาในไทยแบบละเอียดรวมถึงความรู้สึกเวลาใช้งานในชีวิตประจำวัน ว่าเหมาะกับใครขี่แบบไหนถึงจะได้ความสุขที่สุดจาก Interceptor 650 และทำไมหลายคนถึงเลือกมันเป็นรถคู่ใจกันทั่วโลก เริ่มต้นกันด้วยการพูดถึงเอกลักษณ์รถรุ่นนี้ก่อน Royal Enfield Interceptor 650 ได้รับแรงบันดาลใจมาจากยุค 60s ยุคทองของรถคลาสสิกสไตล์อังกฤษ ไล่ตั้งแต่ทรงถังน้ำหนักรถชุดไฟหน้ารูปทรงเรโทรที่ผสมความโมเดิร์นแบบกลมกล่อม ไม่ได้ดูโบราณจนเกินไป และไม่ได้ดูทันสมัยจนเสียเอกลักษณ์ เหมาะกับคนที่ต้องการ feeling แบบ British Classic แท้ๆ แต่ใช้งานจริงได้ในยุคปัจจุบัน ดีไซน์หลักของ Interceptor 650 เป็นแบบ roadster คลาสสิกเบาะตอนเดียวทรงเรียบเรียบถังทรงหยดน้ำไฟหน้าทรงกลมชุดเรือนไม้แยกสองฝั่งแบบแอนะล็อกผสมดิจิทัลเล็กน้อย รายละเอียดที่ทำให้เป็นเอกลักษณ์คือความเรียบแบบมีเสน่ห์ที่ Royal Enfield ทำได้ดีมากการเลือกใช้งานวัสดุเน้นความทนทาน ไม่ซับซ้อนงานประกอบแน่นขึ้นกว่าในอดีตเยอะมาก โดยเฉพาะรุ่นปีใหม่ที่คุณภาพดีกว่าเดิมทั้งตัวเครื่อง ระบบไฟสีและเฟรม มาถึงเรื่องเครื่องยนต์ Interceptor 650 ใช้เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 648 ลูกบาศก์เซนติเมตร แบบระบายความร้อนด้วยอากาศและน้ำมัน ระบบความทนทานสูงรอบลื่นเสียงสูบคู่ที่เป็นเอกลักษณ์โทนเสียงนุ่มๆ แต่มีเอกลักษณ์ชัดเจนให้แรงม้าประมาณ 47 แรงม้า และแรงบิดประมาณ 52 นิวตันเมตร ซึ่งอาจไม่แรงเท่ารถสปอร์ตแต่การตอบสนองรอบกลางถือว่าดีมาก ขี่สนุกแบบมีแรงดึงติดมือลักษณะของเครื่องยนต์ตัวนี้เน้น feeling smooth และเน้นการใช้งานจริงขี่เรื่อยๆ ก็มีความสุขแต่จะเร่งขึ้นเขาขึ้นดอยหรือแซงรถก็ทำได้ง่ายเพราะแรงบิดมาเร็วกว่าที่คิด เกียร์ของ Interceptor 650 เป็นเกียร์ 6 สปีดที่เซตมาแบบเนียนมากเข้าเกียร์ง่ายนุ่มไม่มีเสียงดังเกะกะเวลาเปลี่ยนเกียร์เหมือนรถสไตล์คลาสสิกบางรุ่น คลัตช์แบบ Slipper Assist ช่วยให้ขี่สบายขึ้นโดยเฉพาะในเมือง ลดแรงเมื่อบีบคลัตช์และช่วยเวลา change เกียร์แรงๆไม่ให้ท้ายส่ายช่วยให้ผู้ขี่ควบคุมรถได้ง่ายขึ้นมาก ท่านั่งของ Interceptor 650 ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดที่หลายคนชอบ เพราะนั่งสบายมากไม่ก้มเกินไปไม่ลอยเกินไปพอดีแบบ roadster คลาสสิกเหมาะกับคนตัวเล็กตัวใหญ่สูงต่ำนั่งสบายทั้งนั้นเบาะนุ่มกำลังดีขี่ระยะไกลๆ ก็ไม่ค่อยปวดหลังและด้วยตำแหน่งพักเท้าที่ไม่ถอยไปด้านหลังเหมือนรถสปอร์ตทำให้ช่วยลดการล้าของเข่าผู้หญิงก็ขี่ได้ง่ายมากเพราะความสูงเบาะไม่สูงเวอร์ น้ำหนักรถประมาณ 202 กิโลกรัม อาจดูเยอะแต่พอออกตัวแล้วถือว่าโอเคมากเพราะการกระจายน้ำหนักดีไม่รู้สึกอืดหรือเชื่องขี่ในเมืองก็ยังพอไหว แม้จะไม่คล่องเท่ารถ 300 ลูกบาศก์เซนติเมตร แต่ก็ไม่ได้เททัดจนควบคุมยากหลายคนที่เริ่มต้นจากรถเล็กแล้วอัพมาขี่ 650 รุ่นนี้ก็มีเยอะเพราะมันควบคุมง่ายจริงๆระบบช่วงล่างของ Interceptor 650 เป็นแบบ telescopic ด้านหน้า และโช้คหลังคู่ปรับพอ preload ได้การเซ็ตช่วงล่างมาแบบกึ่งนุ่มเหมาะกับถนนไทยขี่หลุมขี่คอสพานขี่พื้นผิวไม่เรียบยังสบายล้อแบบซี่ลวดขนาด 18 นิ้วทั้งหน้าและหลังให้ feel แบบเรโทรแท้ๆแต่ก็ทำให้ตัวรถซับแรงได้ดีขึ้นเช่นกัน ระบบเบรกเป็นแบบดิสหน้าหลังพร้อม ABS มาตรฐานเบรกทำงานโอเคไม่ได้จัดจ้านแบบรถสปอร์ตแต่เพียงพอสำหรับรถสไตล์นี้การตอบสนองกำลังดีเบรกหน้าไม่ไวเกินไปเหมาะกับการขี่เรื่อยๆหรือทางไกล หลายคนถามถึงเรื่องความประหยัดน้ำมัน Interceptor 650 ถือว่าประหยัดใช้ได้สำหรับรอเรือถอถุง 650 2 สูบระดับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 23-26 กิโลเมตรแล้วหากขี่เรื่อยๆไม่เร่งหนักเกินไปเท่านี้ถือว่าดีเลยเมื่อเทียบกับน้ำหนักและซีซีของรถ พูดถึง feeling การขี่กันบ้าง Interceptor 650 ให้ feel ที่คลาสสิกแท้ๆ คือรอบเดินเบานิ่งมากเสียงทุ้มสวยขี่ช้าๆ ก็มีความสุขชอบจังหวะเร่งนุ่มๆ การตอบสนองแบบมีชีวิตชีวาเวลาออกทริปยาวๆ มันคือรถที่ขี่สนุกที่สุดคันหนึ่ง ไม่ต้องแรงแต่ feeling ดึงดูดคนชอบรถคลาสสิกมักจะพูดว่ามันคือรถที่มีเสน่ห์อยากขี่เรื่อยๆ และเหมาะกับคนที่ไม่ได้ต้องการความเร็วสูงสุด แต่ต้องการอารมณ์ในการขับขี่แท้ๆ ต่อไปเรื่องราคาในไทย Royal Enfield Interceptor 650 ในประเทศไทยมีราคาเริ่มต้นประมาณ 239,900 บาทแล้วแต่สีและรุ่นพิเศษ ถ้ารุ่นสีพิเศษ หรือรุ่นอัปเกรดสีแบบ two-tone จะเพิ่มราคาขึ้นเล็กน้อย โดยรวมถือว่าเป็นหนึ่งในรถ 650 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ราคาคุ้มค่าที่สุดในไทยได้เครื่อง 2 สูบขนาดใหญ่ดีไซน์คลาสสิกและคุณภาพงานประกอบที่ดีขึ้นมาก ถ้าถามว่ารถรุ่นนี้เหมาะกับใคร Interceptor 650 เหมาะกับคนที่ต้องการรถดีไซน์คลาสสิกแท้ๆได้ feel แบบอังกฤษใช้งานง่ายดูแลง่ายราคาไม่แพงขี่ในเมืองได้ทัวร์ได้ขี่ระยะไกลได้ และเป็นรถที่ให้ feeling ดีจนหลายคนบอกว่าเป็นรถที่ให้ความสุขทุกครั้งที่ขึ้นคร่อม เหมาะมากสำหรับคนที่ไม่ชอบรถที่ดูไฮเทคเกินไป ต้องการความเรียบง่ายความนุ่มนวลความลงตัวและความคุ้มค่า สรุปความรู้สึกหลังใช้งาน Interceptor 650 คือมันเป็นรถที่มีเสน่ห์เวลาเราจอดที่ไหนก็มักมีคนมองดีไซน์คลาสสิกที่ไม่ต้องแต่งอะไรมากก็สวยแล้ว แต่ถ้าอยากแต่งก็มีของแต่งเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นท่อเบาะบังโคลนกันล้มหรือตกแต่งสไตล์เรโทรเพิ่มยิ่งขี่ก็ยิ่งชอบเพราะ feeling มันเป็นเอกลักษณ์แบบที่หาไม่ได้จากรถแบรนด์อื่น สำหรับใครที่คิดว่าจะซื้อผมแนะนำว่าควรไปลองขี่จริงสักรอบ เพราะเมื่อได้ลองรอบเดินเบาเสียงเครื่องการนั่งและการออกตัวเชื่อว่าหลายคนจะรู้สึกว่ามันใช่ และเหมาะกับคุณมากๆ และนี่คือการรีวิวเจาะลึกและสคริปต์เต็มของ Royal Enfield Interceptor 650 จากเรา Two Wheel Base ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ทุกแนวแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า